แต่ยาลานี่มันเป็นปุ๋ยที่ว่าละลายทีละน้อยแต่มันคุณภาพมันมันเยอะมาทำให้ไอ้มันนี่เขาได้เน่าได้เสียเวลาเอาน้ำเข้าเยอะก็ไม่มีปัญหาแตกต่างไอ้ตัวอื่นนี่บางครั้งมันก็ปุ๋ยมันละลายไว้ทำให้มันมันเน่า
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอพร้าวครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวไร่มันฝรั่งครับ ไปดูว่าเขาทำมันฝรั่งอย่างไรถึงได้ประสบความสำเร็จและเป็นที่ต้องการของโรงงานครับ
ก่อนๆนั่นก็ทำนาเนาะจากทำนาแล้วก็มาทำสวนแต่นี่นี่ทำไอ้มันฝรั่งขึ้นมาครั้งแรกก็ทำก็สามไร่ลงทุนเยอะหน่อยแต่ใช้เนื้อที่เล็กผลกำไรเยอะเริ่มตั้งแต่นี่ประมาณสามกว่าปีละทำมาถึงสิบสามไร่ สภาพอากาศและก็พื้นที่ดินแต่ละที่นี่บ่ค่อยเหมือนกันมันฝรั่งนี่มันต้องดินร่วนปนทราย มันชอบอากาศเย็นแล้วก็อากาศหนาวเนาะประมาณเจ็ดสิบวันก็เก็บได้ละถ้ามันสมบูรณ์นี่ถึงร้อยวันร้อยสามวันเป็นพันสองสองหนึ่งห้าของแอตแลนติกปีหนึ่งปลูกได้ครั้งเดียวปลายพฤศจิกาถึงเดือนธันวาอันนี้เป็นมันฝรั่งเข้าโรงงานเนาะจำพวกทำทอดกรอบได้ผลผลิตเยอะประมาณสี่ตันต่อไร่ เริ่มต้นนี่เราต้องเตรียมดินพรวนดินตอนนี้เขาก็เอารถไถเนี่ยแต่งร่องคือตีหลุมเป็นแนวเขาก็เอาปุ๋ยโรยโรยสองข้างเลยแล้วก็ให้คนงานวางหัวพันธุ์วางตามแนวประมาณสิบถึงสิบห้าเซนเริ่มแรกนี่มันมันจะวางในปุ๋ยยาล่ามีล่าเนาะสิบสาม สิบสาม สิบเอ็ด สองถุงกับปุ๋ยยาล่าโกฮาวสูตรสิบห้า สิบห้าแหมถุงหนึ่งเอาผสมกันสูตรนี้ทำให้ไอ้มันใหญ่เว้ยเนาะพูดถึงว่าสูตรนี้ มันบดละลายเว้ยด้วยแล้วครั้งที่สองประมาณมันใหญ่ขึ้นมาแหมสามสิบห้าถึงสี่สิบวันใส่ยาล่ามีล่าสิบสาม สาม สิบเอ็ดแหมถุงหนึ่งไร่หนึ่งประมาณสี่ถึงห้าลูกใส่ยาล่าวีล่าสี่สิบหกจุดศูนย์เพิ่มแหมประมาณ สองไร่ต่อลูกหนึ่งนั่นนะผสมกับสิบสาม สิบเอ็ดนะหว่านโรยกลางห้องไปเลยเพื่อให้ไปเลี้ยงไอ้ลูกมันมันต่อยอดเลยเพราะมันมีได้เขียวไปตลอดอายุมันเนี่ยมันขาดสารอย่างเพราะต้องทำให้มันเขียวถ้ามันเหลืองแล้วมันจะเป็นลายแดงเป็นจำพวกต้นใบอย่างมันจะเหลืองหน่อยถ้าเขาบ่ใส่ ใช้ยาล่าตั้งแต่โอ้ยี่สิบกว่าปีมาแล้วปลูกมันนี่เด้อเพิ่นก็แนะนำให้ใช้ยาล่าแต่ยาล่านี่มันเป็นปุ๋ยที่ว่าละลายทีละน้อยแต่มันคุณภาพมันมันเยอะมาทำให้ไอ้มันนี่เขาได้เน่าได้เสียเวลาเอาน้ำเข้าเยอะก็ไม่มีปัญหาแตกต่างไอ้ตัวอื่นนี่บางครั้งมันก็ปุ๋ยมันละลายเว้ยทำให้มันมันเน่า มีปัญหาก็คือเลดใบเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราสามวันนี้มานี่ยุ่งละ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ฝนก็มีปัญหาอยู่ ถ้าฝนลงเยอะๆนี่ทำให้มันติดโรคได้ไวเลยคือบ่ชอบน้ำแต่ก็ขาดน้ำบ่ได้เลย ดินดีขึ้นมา ยาล่าทำให้ดินร่วนเลยดีกว่าอย่างอื่นนี่ละบ่ทำลายสิ่งแวดล้อมเลยดีมากๆเลยอะยาล่าเนี่ย ตอนนี้อายุนักแล้วคงจะบอบอละคงจะแค่นี้แหละ <laughs> ลูกๆก็ไปเรียนน่ะต่างคนก็ต่างมีงานทำกันเนาะตั้งแต่เริ่มปลูกมันมานี่ก็ มีผลสำเร็จในการปลูกมันและก็การใจปุ๋ยยาหลายนะได้กำไรนี่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะสูตรนี่นี่ถ้าผายใจนี่ดีที่สุดเลยอะยอมรับว่าดีดีแท้ๆละ
แอปพลิเคชัน Farm Care นะครับ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านมีใช้แล้วเนาะ ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้โหลดหรือยังครับ ถ้ายังนะครับ แนะนำเลยนะครับแอปพลิเคชัน Farm Care แล้วท่านจะสามารถจัดการสวนท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนครับ โหลดเลยครับ
นี่นี่ต้นเดียวจริงๆเลย <laughs> หัวใหญ่ดีน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของโรงงานเนี่ย กินซุกอย่างเดียวทอดกรอบ <laughs> ใหญ่กว่านี้ก็มี
ท้าให้ลองปุ๋ยยาล่าลีว่าไนตราบอ สิบห้าศูนย์ศูนย์ แคลเซียมไนเตรต เข้มข้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมช่วยให้มันฝรั่งแข็งแรงคุณภาพเนื้อในดีไม่กลวง เป็นที่ต้องการของโรงงาน และยาล่าวีต้าโฟซิงปุ๋ยฟอสฟอรัสน้ำเข้มข้น ใช้ในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า วัน ช่วยเพิ่มจำนวนหัว ใช้หลังจาก สามสิบห้า วัน ช่วงสะสมอาหารช่วยเพิ่มน้ำหนัก ไปลองใช้กันดูครับ